กรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมเพื่อบูรณาการความร่วมมือ พร้อมดำเนินการขจัดเงื่อนไขต่างๆ ที่กระทบต่อความมั่นคง และความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดน ภายในจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 19 ธันวาคม 2567 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมควายใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทย กับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 1/2568 พร้อมด้วย พันตำรวจเอกบรรจงอมฤตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันเอกนพดลภาคาผล เสนาธิการกองพลทหารราบที่ 9 ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และคณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมการประชุม จังหวัดกาญจนบุรีมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมา จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อปฏิบัติงานในหน้าที่ตามนโยบายระเบียบกฎหมาย และดำเนินการขจัดเงื่อนไขต่างๆ ที่กระทบต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชน ตามแนวชายแดนอีกทั้งเพื่อให้การปฏิบัติตามนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของไทยต่อเมียนมา การบริหารงานชายแดน การจัดระเบียบชายแดน การป้องกันแก้ไขปัญหาชายแดน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อรับทราบคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรี และบทบาทฝ่ายปกครองการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคง ในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองยาเสพติดและสินค้าผิดกฎหมาย บริเวณชายแดนโดยมีการดำเนินการ แต่งตั้งชุดสกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของบุคคลต่างด้าว โดยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบ.อำเภอสังขละบุรีครอบคลุม 3 ตำบล นำร่องฝึกอบรมร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า อีกทั้งรายงานสรุปสถานการณ์ด้านการข่าว และผลการจับกุมที่ผ่านมา ซึ่งจับกุมผู้กระทำผิดพรบ.ให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด พุทธศักราช 2564 จำนวน 31 ครั้ง ผู้ต้องหา 34 ราย ของกลางยาบ้า 169,994 เม็ด และเฮโรอีน 25 กิโลกรัม พร้อมทั้งมีการจับกุมผู้กระทำผิด พรบ.คนเข้าเมือง พุทธศักราช 2522 จำนวน 35 ครั้ง ผู้หลบหนีเข้าเมือง 213 ราย ผู้ติดตาม 51 ราย และผู้นำพา 15 ราย รวมทั้งสิ้น 279 ราย ซึ่งแนวโน้มสถานการณ์มีความพยายามในการลักลอบนำยาเสพติด ซุกซ่อนมากับยานพาหนะ เพื่อนำเข้าสู่พื้นที่ตอนใน โดยเฉพาะห้วงเทศกาลสำคัญและวันหยุดยาว รวมถึงแนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับแร่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี ในการทำเหมืองแร่ การสำรวจแร่ การแต่งแร่ และการนำเข้าส่งออกแร่ พร้อมทั้งการแสดงท่าทีของไทย ว่ามีความต้องการที่จะให้สาธารณรัฐ แห่งสหภาพเมียนมา เปิดทำการด่านบ้านทิกิ เมืองทวาย ตรงข้ามจุดผ่านแดนถาวร บ้านพุน้ำร้อน อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีข้อสั่งการจากส่วนกลางที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ชายแดนในจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อบูรณาการข้อมูลและแนวทางการปฏิบัติร่วมกัน พร้อมทั้งพิจารณาการดำเนินการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมาย ยาเสพติด การลักลอบหลบหนีเข้าเมือง ของจุดตรวจร่วมความมั่นคงทั้ง 11 แห่งต่อไป ศรัทธานักท่องเที่ยวแดนมังกรบินตรงเยี่ยมชมขอพรเรือตะเคียนโบราณอายุกว่า 1,000 ถึง 1,600 ปี ในโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนคราแลนด์มาร์คสายมูแห่งใหม่ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญ วันที่ 19 ธันวาคม 2567 นายชรินทร์ฟาร์มฟู่ และนายธนาณัฐ ธนเจริญกูล ผู้ร่วมก่อตั้งโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนครา นายธีรนิต เขมังกร ผู้ช่วยผู้อำนวยการโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนครา เลขที่ 85 หมู่ที่ 13 ตำบลช่องด่าน อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ได้ให้การต้อนรับคณะทัวร์นักท่องเที่ยวชาวจีนกว่า 100 คน ที่บินตรงจากประเทศมาทำพิธีไหว้ขอพรเรือตะเคียนโบราณ อายุกว่า 1,000 ปี ที่อยู่ภายในอาคารเรือชีวิต เพื่อให้ตนเองสมหวังตามที่ตั้งใจเอาไว้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ จากนั้นคณะนักท่องเที่ยวได้เดินเยี่ยมชมตะเคียนโบราณที่ถูกนำมาวางเรียงรายเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ ภายในโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนครา เช่นที่บริเวณลานอธิษฐานจิต มีการนำตะเคียนมาวางเอาไว้ 8 ทิศ ซึ่งหมายถึงการรวมพลังของพลังจักรวาล เปรียบเสมือนวันทั้ง 8 วัน ซึ่งรวมวันพุธกลางคืนไปด้วย อนาคตจะมีหม้อบูรณะคตะมา ตั้งอยู่ใจกลางของลานอธิษฐาน 8 ทิศ ซึ่งมีลักษณะคล้ายระฆังหงาย และอยู่ใจกลางของพลังจักรวาล เพื่อส่งคำอธิษฐานให้ก้องกังวานไปทั่วฟ้า หากผู้ใดต้องการที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังก็ขอพรอธิษฐานณจุดนี้ เพราะเปรียบเหมือนเสียงดังกังวานไปทั่วฟ้า รวมถึงไปเยี่ยมชมบริเวณด้านหน้าศาลาถวายทาน ที่มีตะเคียนอายุประมาณ 1,600 ปี ซึ่งถือเป็นตะเคียนขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากที่สุดในโครงการใกล้กันนั้นยังมีตะเคียนโบราณที่ถูกต้นโพอบเอาไว้ เมื่อนักท่องเที่ยวเห็นต่างก็รู้สึกประหลาดใจไปตามๆกัน ทั้งนี้นายธีรนิต เขมังกร ผู้ช่วยผู้อำนวยการโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนคราเปิดเผยหลังจากนักท่องเที่ยวเดินทางกลับไปแล้วว่า ก่อนหน้านี้มิสเตอร์จางอายุ 45 ปีนักท่องเที่ยวชาวมณฑลซานตงประเทศจีน ได้เดินทางมาขอพรเพื่อให้ตนเองหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยและสมหวังตามที่นักท่องเที่ยวรายดังกล่าวขอพรเอาไว้ หลังจากที่มิสเตอร์จางเดินทางกลับ ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านโลกโซเชียลให้ชาวจีนด้วยกัน รับทราบข่าวสารถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเรือตะเคียนโบราณ ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวจีนเป็นอย่างมาก นักท่องเที่ยวที่มาในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทราบข่าวจากมิสเตอร์จาง ได้บอกเอาไว้ว่าใครไม่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่ ถ้าหากลบหลู่ชีวิตอาจจะตกต่ำได้ตามความเชื่อของคนโบราณ สำหรับที่มาของโครงการคือเมื่อหลายปีก่อนนายชรินทร์ฟาร์มฟู่ และนายธนาณัฐธนเจริญกูลได้เดินทางมาที่สนามกอล์ฟบลูแซฟไฟร์ที่มีนายไพบูลย์พิมพ์พิสิทธิ์ถาวรหรือกำนันหยุนเป็นเจ้าของ ระหว่างนั้นได้ไปพบเจอตะเคียนที่มีอายุเก่าแก่ที่กำนันหยุนเก็บสะสมเอาไว้ ภายในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นพื้นที่เหมืองพลอยเก่ามานานกว่า 30 ปีนายชลินฟาร์มฟู่และนายธนาณัฐธนเจริญกูลจึงมีแนวคิดว่าควรที่จะนำตะเคียนเหล่านี้ขึ้นมาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อประโยชน์ของชุมชนในพื้นที่ จากนั้นได้มีการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านตะเคียนรวมทั้งพูดคุยกับท่านไพบูลย์พิมพ์พิสิทธิ์ถาวรหรือกำนันหยุน ซึ่งกำนันหยุนยินดีและเห็นด้วยจึงเกิดโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนคราแหล่งท่องเที่ยวทางด้านพุทธธรรมและพุทธศิลป์ขึ้นมาแต่กว่าโครงการจะสำเร็จต้องใช้เวลาหลายปี เพราะตะเคียนแต่ละท่อนนั้นมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากต้องใช้เครนขนาดใหญ่ลำเลียงขึ้นมา โดยตะเคียนมีมากกว่า 1,000 ท่อน ทั้งหมดได้ขึ้นทะเบียนกับกรมป่าไม้เอาไว้แล้ว ซึ่งหลังจากดำเนินการโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนคราแหล่งท่องเที่ยวทางด้านพุทธธรรมและพุทธศิลป์แล้วเสร็จ ได้มีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ่อพลอยรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่มาเล่นกอล์ฟภายในสนาม แวะเข้ามาเที่ยวชมพร้อมไหว้ขอพรจากเรือตะเคียนโบราณตามความเชื่อของตนเอง และมีผู้สมหวังกลับมาแก้บนแล้วเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันพบว่าชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่จะมาขอพรในช่วงก่อนวันหวยออก หลังจากนั้นก็จะกลับมาแก้บน ซึ่งเห็นมาแล้วหลายราย ที่สำคัญคือจากการที่มิสเตอร์จางมาขอพร เพื่อให้ตัวเองหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย สมหวังตามที่ขอพรเอาไว้ ทำให้ปัจจุบันโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนครา ดังไกลไปถึงประเทศจีน เพราะชาวจีนเองมีความเชื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับคนไทย คาดว่าอนาคตจะมีคณะทัวร์จากประเทศจีนเดินทางมาท่องเที่ยวอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะส่งผลทำให้เม็ดเงินสะพัดตกไปถึงชาวบ้าน และเกษตรกรเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว หากนักท่องเที่ยวต้องการมาแต่ไม่รู้เส้นทางสามารถเข้าไปดูใน Google และพิมพ์คำว่ามหัศจรรย์ตะเคียนนคราก็จะเห็นและรู้เส้นทาง รองนายกอบจ.การประธานเปิดอบรมทบทวนลูกเสือชาวบ้านอำเภอท่ามะการุ่น 4 วันพุธที่ 19 ธันวาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมาย นายเตือนทองยิ้ม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านจงรักภักดี สร้างสามัคคีสมานฉันท์จังหวัดกาญจนบุรี ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รุ่นที่ 4 อำเภอท่ามะกา ณ ศาลาการประเรียนวัดดอนตาลเซียน โดยมีนายศิรันบุญสัง ปลัดอาวุโสอำเภอท่ามะกา นายขจรศักดิ์สุธีดวงสมร นายกเทศมนตรีองค์การบริหารส่วนตำบลอุโลก40,000 นายทรงศักดิ์โชตินิติวัฒน์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพระแท่น นายจรสุทธิบุตร นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพระแท่นลำพญา นายประสงค์กระต่ายทอง ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอท่ามะกา นายณรงค์ศรีโสภากำนันตำบลอุโลก40,000 นายชาญชัย นาถวรานนท์ กำนันตำบลแสนตอ นายศิรวิทย์ เห็นประเสริฐแท้ กำนันตำบลดอนขมิ้น นางสุภาบุญรัตน์ ประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดกาญจนบุรี นายสุวัฒน์โพทอง ประธานลูกเสือชาวบ้านอำเภอท่ามะกา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมในพิธีเปิดภายใต้หลักสูตรการฝึกทบทวนพิธีการของลูกเสือชาวบ้าน และการป้องกันยาเสพติดในชุมชนจำนวน 2 วัน 1 คืน ที่วัดดอนตาลเซียน ตำบลอุโลก40,000 อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีลูกเสือชาวบ้านอำเภอท่ามะกาเข้าฝึกอบรมทบทวนจำนวน 120 คน แข่งขันกินเค้ก โอ้โห สุดฮา เปิดเทศกาลเค้กปีใหม่ พร้อมจำหน่ายสร้างรายได้ให้นักศึกษาอาชีวการ จัดแข่งขันกินเค้ก โอ้โห สุดฮา เปิดเทศกาลเค้กปีใหม่ พร้อมจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับนักศึกษา เมื่อเวลา 8:30 น.วันที่ 19 ธันวาคม 2567 วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีจัดงานกิจกรรมเทศกาลกินเค้กปีใหม่ 2568 ขึ้น โดยมีการแข่งขันกินเค้กขนาด 1 ปอนด์ที่วิทยาลัยทำขึ้นเอง ใครกินหมดก่อนเป็นผู้ชนะ เพื่อชิงรางวัลของทางวิทยาลัย ซึ่งก่อนการแข่งขันก็จะให้นักศึกษาพูดคำว่าโอ้โหเค้กตามสไตล์ของตัวเอง สร้างเสียงหัวเราะให้กับครูและบรรดาเหล่านักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากโดยการแข่งขันกินเค้กก็จะมีตัวแทนแต่ละระดับชั้น แต่ละแผนกวิชา ส่งตัวแทนเข้าแข่งขันรวมจำนวน 10 คน ซึ่งระหว่างการแข่งขันแต่ละคนก็พยายามกินเค้กให้หมด ให้เร็วที่สุด ท่ามกลางเสียงเชียร์ทั้งครูและนักศึกษาสร้างความสนุกสนาน และเสียงหัวเราะแก่นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม มีการมอบรางวัลการแข่งขันตามลำดับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก อีกทั้งเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การจำหน่ายเค้กปีใหม่ ที่จะเริ่มในวันที่ 24 ธันวาคม 2567ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 และเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ขึ้นรถราง ขบวนรอบตัวเมืองกาญจนบุรี โดยไปจอดประชาสัมพันธ์ที่สกายวอล์ก2แควแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกาญจนบุรีอีกด้วย ทางด้านนายธีรพงษ์วงศ์ประเสริฐ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีเปิดเผยว่า อาชีวการสร้างสรรค์ผลงานเค้กปีใหม่ทุกปี ได้รับความสนใจจากผู้บริโภค สั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากด้วยราคาประหยัดสดใหม่จากเตาทุกวัน นักเรียนนักศึกษาได้ผลิตเค้กและจัดจำหน่ายมีรายได้ในส่วนนี้ด้วย สามารถสั่งเค้กได้แล้วเขียนหน้าเค้กตามที่ลูกค้าต้องการซื้อไปทานเอง หรือเป็นของฝากเค้กปีใหม่ได้อีกด้วยสำหรับฟรุตเค้กราคา 400 บาท คุกกี้เนยสดไซส์ S ราคา 150 บาท ไซส์ M ราคา 250 บาท คุกกี้ช็อกชิพไซส์ S ราคา 190 บาท ไซส์ M ราคา 290 บาท เค้กแยมกาแฟวานิลาส้ม ราคา 200 บาท เค้กครีม กาแฟวานิลา ราคา 220 บาท เค้กช็อกโกแลตราคา 250 บาท มอบของขวัญแด่คนที่เรารักด้วยเค้กอาชีวการ สุขใจผู้ให้ถูกใจผู้รับ สั่งจองล่วงหน้าได้ที่ นักเรียนนักศึกษาบุคลากร วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี โทร 034 511 124 กด 0 หรือ 111 หรือซื้อได้ที่หน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี
ตอนนี้แฟชั่น กินแบบเรียบร้อยสวยงาม
กินน้ำกินน้ำพอแล้ว พอแล้ว
ได้แก่
หมายเลขหนึ่ง
ธุรกิจดิจิทัล
ก็จะได้เค้ก2 ปอนด์นะครับทำสดใหม่ๆแล้วก็พร้อมเกียรติบัตร เดี๋ยวเรายืนด้านบนเวทีตรงนี้ก่อนนะครับ
เรียบร้อยมากเลยอะแต่ว่า
จำนวน1 ปอนด์นะครับแล้วก็พร้อมเกียรติบัตรนะครับ
เดี๋ยวเกียรติบัตรคุณจะมอบให้ในภายหลัง ฝากคุณแม่ นะคะบอกอารมณ์ด้วย อาจารย์น้ำทิพย์แชมป์เก่า
ยืนด้านหน้าเพื่อเป็นร่วมบันทึกภาพร่วมกันเลยครับ
สดใหม่จากเตาใจคุณภาพนะคะนักเรียนนักศึกษาก็สั่งจองกันเข้ามาได้นะคะขณะนี้ฝ่ายออเดอร์
ตัวแทนนะครับรับเค้กแจกให้กับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ
เรียนดีมีความสุขทุกคน จ้ะยังมีอีกเปล่าข้างหลัง ใครไม่ได้กินบอก ได้ไปแล้วก็ชิมกันเลยนะจ๊ะ
ใครมีความสุขเรามีน้อยนะครับของดีมีน้อย
ตรงนี้
มาเร็วเร็วเร็วลูกมา ทำแล้ว
ยกมือได้เลยใครอยากกิน
กินเดี๋ยวเร็ว
ใครอยากกิน
เดี๋ยวแม่รู้นะเดี๋ยวแม่รู้มาไม่ไหน
แบ่งๆกันนะครับใครอยากกินแบ่งกันเลย
ส่งไปลูกส่งให้เพื่อน
เค้กอร่อยเราต้องบอกต่อนะครับ
มาเร็วเข้ากล้องเร็วเข้ากล้องเร็วกินเลย
เอาเร็วพี่เขารอถ่ายรูป
รอถ่ายอยู่แล้ว
เขารอถ่ายเร็วกินโชว์หน่อย
กินโชว์หน่อยเร็ว เร็วเร็ว
เค้กก็ผล
เค้กของเราวันนี้อร่อยยังเปิดสั่ง pre-order
จำหน่ายเค้กเนยสดรสชาติอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยใส่ใจคุณภาพค่ะคุกกี้ช็อกโกแลตค่ะเริ่มต้นที่ราคา1
แก๊งขนแรงงานเถื่อนซิ่งกระบะ2คันหนีการไล่ล่าท่ามกลางความมืดสุดท้ายจนมุมรวบคนขับได้1อีกหนึ่งรายอาศัยความมืดหลบหนีพบแรงงานชายหญิงนั่งแออัดมาเต็มทั้ง2คันรวม34คนจากกรณีพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพลตรีอัษฎาวุธปัญญารชุนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 กองกำลังสุรศรีพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี นายชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิพันเอกพันศักดิ์เพรียวพานิชผบ.ร29ผบ.ชุดเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีพันตำรวจเอกบัญชาศรีรุจิเมธากร รรท.ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพันตำรวจเอกสุกิจก้องจตุศักดิ์ผู้กำกับการตชด.13 ค่ายพระพุทธยอดฟ้าพันเอกปิยเนตรภัทรศาสตร์วัตวงศ์รองผบ.ชุดเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีพันตำรวจเอกกรสมคเนผู้กำกับการตม.จังหวัดกาญจนบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังป้องกันและปราบปรามลักลอบขนแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งทางบกและทางน้ำอย่างเข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมงตามนโยบายของรัฐบาลล่าสุดเมื่อเวลา 23:30 น.วันที่ 18 ธันวาคม 2567 นายชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีขบวนการขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายด้วยการใช้เรือเป็นพาหนะมาจากทางด้านชายแดนอำเภอสังขละบุรีมุ่งหน้าเข้าฝั่งบริเวณท่าน้ำบ้านท่าแพหมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิหลังรับจึงประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีเจ้าหน้าที่ตชด.135 เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 7 ร่วมกันวางแผนในการติดตามจับกุมขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าน้ำบ้านท่าแพเมื่อไปถึงถนนบริเวณวงเวียนทางเข้าตลาดอำเภอทองผาภูมิปรากฏพบรถกระบะต้องสงสัยยี่ห้อโตโยต้า4ประตูสีดำและสีบรอนซ์ทะเบียนจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน2คัน ขับตามกันมาเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวพร้อมส่งสัญญาณเรียกให้หยุดแต่คนขับรถไม่ยอมแถมยังเร่งเครื่องยนต์หลบหนีเข้าไปในซอยปอมเปมุ่งหน้าถนนเส้นหลังที่ว่าการอำเภอทองผาภูมิเจ้าหน้าที่จึงติดตามไปอย่างกระชั้นชิดจนกระทั่งไปถึงพื้นที่บ้านผาอ้นหมู่ที่ 3 ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิเจ้าหน้าที่จึงสามารถสกัดรถยนต์ทั้ง2คันเอาไว้ได้พร้อมจับกุมตัวคนขับรถยนต์กระบะคันสีดำได้ในที่เกิดเหตุทราบชื่อคือนายมินชานมนเป็นบุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทยอาศัยอยู่ที่ตำบลแสนตออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีส่วนคนขับรถยนต์กระบะสีบรอนซ์อาศัยความมืดหลบหนีไปได้ จากการตรวจสอบพบแรงงานชาวเมียนมาทั้งชายหญิงนั่งแออัดมาเต็มคันรถทั้ง2คัน รวม 34 คน เจ้าหน้าที่จึงนำรถของกลาง พร้อมคนขับและแรงงานจำนวนดังกล่าวไปที่สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ เพื่อสอบปากคำและตรวจสอบเอกสาร ผลการตรวจสอบทั้งหมดไม่มีเอกสารมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด จากการสอบถามแรงงานที่ถูกจับกุมตัวผ่านล่าม ทราบว่าทุกคนลักลอบหลบหนีเข้ามา เพื่อต้องการเดินทางไปทำงานในพื้นที่จังหวัดชั้นในของไทย โดยต้องจ่ายเงินให้กับนายหน้าคนละ 20,000 บาท ระหว่างเดินทางก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวเสียก่อน หลังจากผู้ต้องหายอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปตม.การรวบนายหน้าชาวเมียนมาตุนทำบัตรแรงงานหลอกขึ้นทะเบียนสุดท้ายโดนลอยแพเสียหายนับล้านมีคนโดน100 กว่าราย หลบหนีคดีกว่า 2 ปีแต่ไม่รอด ตามสั่งการของพลตำรวจตรีภานุมาตรบุญยลักษณ์รองผู้บัญชาการรักษาการผู้บัญชาการสตม.ให้ทุกหน่วยในสังกัดสตม.ดำเนินการระดมกวาดล้างกวดขันจับกุมคนต่างด้าวที่กระทำผิดกฎหมายภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีณัฐกรประภายน ผู้บัญชาการตม.3 พันตำรวจเอกเพลินกลิ่นพยอม รองผู้บัญชาการตม.3 จึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดร่วมกันระดมกวาดล้างบุคคลต่างด้าวที่กระทำผิดตามกฎหมายวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายใต้อำนวยการของพันตำรวจเอกกร สมคเนผู้กำกับตม.จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจโทตรินทวัฒน์ปัญญาธรรองผู้กำกับตม.กาญจนบุรี และพันตำรวจตรีเมธีธีรสวัสดิ์สารวัตรตม.กาญจนบุรี พร้อมชุดสืบสวนปฏิบัติการ 2 ตม.กาญจนบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี ได้จับกุมนางสาวนินิวินไม่มีนามสกุลอายุ 40 ปี เลขประจำตัวคนต่างด้าวหมายเลขหนังสือเดินทางสัญชาติเมียนมา ซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดกาญจนบุรีฐานความผิดยักยอกโดยจับกุมตัวได้ที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ 11/1 หมู่ที่ 4 ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจโทเมธีธีรสวัสดิ์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อประมาณปี 2565 นางสาวนินินวิน ได้ทำงานให้กับบริษัทแห่งหนึ่งโดยเป็นเจ้าหน้าที่ในการดูแลบุคคลต่างด้าวของบริษัทดังกล่าวผู้ประสานงานในการจัดทำหนังสือเดินทางให้กับกลุ่มบุคคลต่างด้าวในช่วงที่มีมติครม.ให้เปิดขึ้นทะเบียนแรงงานโดยได้เก็บค่าใช้จ่ายในการทำเอกสารต่างๆกับบุคคลต่างด้าวในบริษัทเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ภายหลังได้เรียกเก็บเงินบุคคลต่างด้าวมาแล้วไม่ดำเนินการให้โดยผู้เสียหายเป็นบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 137 ราย ยอดเงินความเสียหายประมาณ 1.8 ล้านบาท ซึ่งหลังจากก่อเหตุนางสาวนินินวันได้หลบหนีไป ต่อมาชุดสืบสวนตม.จังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการสืบสวนตามหมายจับค้างเก่าจนพบว่านางสาวนินินวินได้หลบหนีมาพักอาศัยอยู่ในบริเวณตำบลพระแท่นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีจึงนำกำลังเข้าจับกุมพร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรีดำเนินคดีต่อไป